นิทานหรรษาเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะเจ้าปัญญา เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมาก จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกแคว้น ไม่ว่าใครจะตั้งปัญหาอะไร เด็กเลี้ยงแกะคนนี้สามารถตอบได้อย่างเฉลียวฉลาด และน่าฟังทุกครั้งไป ชื่อเสียงที่เลื่องลือของเขาทำให้พระราชาอยากพบ จึงสั่งให้ทหารไปนำตัวเด็กเลี้ยงแกะมาเข้าเฝ้า เพื่อทำการทดสอบ เราจะถามคำถามเจ้าสามข้อด้วยกัน ถ้าเจ้าสามารถตอบได้หมด เราถือว่าเจ้าฉลาดจริง เราจะให้เจ้าอยู่ในวังกับเรา และรับเลี้ยงดูเจ้าเหมือนลูกของเราเลย พระราชายื่นข้อเสนอ เชิญถามมาได้เลยพะยะค่ะ จงบอกเรามาสิว่า ในมหาสมุทรมีน้ำอยู่กี่หยด พระราชาทรงตั้งคำถามข้อแรก ข้าแต่พระองค์ หากมีใครสามารถหยุดน้ำไม่ให้ไหลลงมหาสมุทรได้ หม่อมฉันก็จะสามารถนับจำนวนหยดน้ำในมหาสมุทร ถวายให้ทรงทราบได้พะยะค่ะ พระราชาทรงนิ่งฟังด้วยความพอพระทัยในความเฉลียวฉลาดของเด็กเลี้ยงแกะ ก่อนที่จะถามคำถามข้อต่อไป เจ้าลองนับสิว่า บนท้องฟ้ามีดาวทั้งหมดกี่ดวง เด็กเลี้ยงแกะฟังคำถามเสร็จ ก็เอ่ยขอกระดาษแผ่นใหญ่จากพระราชา แล้วใช้เข็มหมุดเจาะรูจนพรุน ก่อนที่จะส่งให้คนรับใช้ที่นั่งอยู่ช่วยกันนับ แต่ก็ไม่มีใครนับได้แม้แต่คนเดียว เพราะตาลาย บนท้องฟ้านั้นมีดาวเท่ากับรูบนแผ่นกระดาษแผ่นนี้ ถ้ามีใครนับได้ว่ามีรูบนกระดาษแผ่นนี้กี่รู หม่อมฉันก็จะตอบได้ว่า ท้องฟ้ามีดาวทั้งหมดกี่ดวงพะยะค่ะ พระราชาได้ฟังก็รู้สึกพึงพอใจในคำตอบที่เฉลียวฉลาดของเด็กเลี้ยงแกะ จึงตั้งคำถามข้อสุดท้ายว่า ในเวลาชั่วนิรันดร์นั้นมีกี่วินาที เด็กเลี้ยงแกะจึงตอบว่า ข้าแต่พระองค์ ไกลออกไปโน้นมีภูเขาที่แข็งแกร่งอยู่ลูกหนึ่ง ทั้งสูงและกว้าง ทุกพันปีจะมีนกบินมาเกาะที่ยอดเขานี้ แล้วเอาจะงอยปากถูที่ยอดเขานี้หนึ่งครั้ง เมื่อใดที่นกสามารถเอาปากถูภูเขาจนสึกกร่อนไปทั้งลูกได้ เมื่อนั้นก็จะถือได้ว่าช่วงวินาทีแรกของเวลาชั่วนิรันดร์ได้ผ่านพ้นไปพะยะค่ะ เมื่อพระราชาได้ฟังคำตอบจากเด็กเลี้ยงแกะหมดทั้งสามข้อ ก็รู้สึกพึงพอใจ เราพอใจในวิธีตอบของเจ้ามาก เจ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ยากที่จะหาตัวจับได้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะเลี้ยงดูเจ้าเหมือนกับลูกของเราเลย พระราชาพูดจบก็หัวเราะชอบใจในความเฉลียวฉลาดของเด็กเลี้ยงแกะคนนี้ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คนเฉลียวฉลาดและมีไหวพริบดี สามารถเอาตัวรอดได้ทุกเหตุการณ์ เพราะคนฉลาดส่วนใหญ่จะตรึกตรองทุกเรื่องราวด้วยเหตุและผล ไม่ใจร้อนไม่วู่วาม จะมีสติอยู่ตลอดเวลา